เรื่องเสียงระฆังคนตาย ตำนานหลอนวันปีใหม่ไทย คืนวันที่ 31 ธันวาคม หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือยังคงเงียบสงัด ในขณะที่ผู้คนในเมืองเฉลิมฉลองกันเต็มถนน แต่หมู่บ้านห้วยน้ำคำแห่งนี้กลับมีธรรมเนียมประหลาด ไม่มีใครตีระฆังวัดตอนเที่ยงคืนวันปีใหม่ เพราะเขาเชื่อว่าเสียงระฆังในคืนเปลี่ยนปีจะปลุกวิญญาณคนตาย ให้กลับมาหาเสียงนั้น นัดเด็กหนุ่มในหมู่บ้านกลับจากกรุงเทพเขาไม่เชื่อเรื่องผี พอได้ยินคนแก่เตือนว่า ห้ามตีระฆังวัดคืนนี้ก็หัวเราะ แค่ตีระฆังจะปลุกผีได้ไงครับยายมันเรื่องหลอกเด็กชัดๆ ยายแสง หญิงชราเฝ้าวัดพูดเสียงเบา เมื่อ 50 ปีก่อน มีคนลองแบบเองแล้ว ทั้งบ้านมันไม่ได้เห็นปีใหม่เลย แต่พอตกเที่ยงคืน เสียงพลุไกลๆดังขึ้นในเมือง นัดเมาเหล้าเล็กน้อยเดินเซเข้าไปในวัดเขาเห็นระฆังทองเก่าแก่แขวนอยู่กลางศาลา ฝุ่นจับหนาแต่ยังสวยสง่า ตีซักหน่อยเอาฤกษ์เอาชัยปีใหม่ เขาพูดพลางยกไม้กระทุ้ง เสียงระฆังดังกังวานก้องไปทั่ววัด ทันใดนั้นลมเย็นวาบพัดมาเสียงสุนัขเห่าหอนจากทั่วหมู่บ้าน ระฆังที่ควรนิ่งกลับแกว่งเอง และดังขึ้นอีกครั้ง โดยไม่มีใครแตะต้อง จากในเงามืดหลังศาลาปรากฏร่างคนสวมชุดขาวซีด หลายสิบร่าง บางร่างขาดครึ่งบางร่างหัวห้อย ทุกคนมีใบหน้าเหมือนถูกไฟลวก และดวงตาว้าว่าง พวกเขาเดินเข้ามาทีละก้าวพร้อมเสียงกระซิบแหบพร่า ขอบใจที่ปลุกพวกข้า เสียงระฆังมันเรียกดีนัก นัดวิ่งหนีแต่ทุกย่างก้าวกลับยิ่งจมลงในพื้นดินเหมือนโคลนเหนียว เสียงระฆังยังดัง ดังขึ้นเรื่อยๆจนหูอื้อ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบรอยเท้าเปล่า เต็มไปหมดในวัด และไม้ตีระฆังถูกวางไว้ตรงหน้าศาลา บนพื้นมีตัวหนังสือเขียนด้วยเลือดจางๆว่า ข้าจะตีให้เองทุกปีใหม่ ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนข้ามปี เสียงระฆังในวัดห้วยน้ำคำจะดังขึ้นตอนเที่ยงคืนพอดี ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ศาลานั้นอีกเลย